ก็กลับสวัสดีครับก็กลับสวัสดีครับนะครับ
ดู
อยู่กับผมช่องแคสเกม God lnflnity ช่องผมบินไปแล้วอ่ะ
โทรศัพท์เก่าที่ยายซื้อให้ เปิดดูจนแก่หมดแล้วเนี่ย
ทำไงดีอ่ะ
ซื้อหา
ก็นี่คือช่องใหม่ครับ แต่ชื่อเดิมที่ช่องหลักช่องแคสเกม God lnflnity สอง นะครับ
ใช้โทรศัพท์เก่าไปก่อน
ถ้ามากดติดตามผมได้นะครับ ช่องนี้ ซึ่งคอนเทนต์อะไรก็จะเหมือนเดิมนะครับ แต่แค่อะไรเปลี่ยนไปเท่านั้นเอง
ให้ยายเก็บ
คำหยาบยังมีอยู่แต่น้อยขึ้น
เติมบาทเยอะๆหน่อย
YouTube ไม่ได้ปิดช่องผมหรอก แต่ผมเผลอไปกดอะไรบางอย่าง ช่องผมก็เลยหายไปเลยครับ YouTube ดูไม่ได้ เนี่ยผมเพิ่งมาดูได้วันเนี้ย อืม มันเป็นอะไรที่ ทุกคนทุกชมทุกชมใครเปิดช่องอ่ะทุกผู้ชมท่านผู้ชมเออท่านผู้ชมเปิดช่องอ่ะอย่าไปกดอันนั้นนะครับ มันเป็นถ้าตรงไหนสงสัยอย่าไปกด และถามคนที่เชี่ยวชาญนะครับ เท่านั้นนะครับ อย่าอย่าไปกดเหมือน อย่าไปกดเองเหมือนผมนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวคนจะเจอเหมือนผม โอ้ ตอนแรกผมจะรอเจ็ดวันอ่ะเพราะเออร้านโทรศัพท์เขาบอกว่าให้รอเจ็ดวันมันจะกลับไปเหมือนเดิมใครมันจะรอได้วะ เอ้ยเนาะ ก็สวัสดีครับก็กก็สวัสดีขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกดกระดิ่งแล้วกด subscribe ด้วยกดกระดิ่งด้วย ไปแล้ว